It's been a แสบแก้วหูกู เปิดแล้วแสบหู แจม เสียฟอร์มหมด Hi good morning Chakrit Keaw こんにちは เดี๋ยวเขาจัดทรงผมหน่อย อันนี้เป็นตลาดนะครับ อยู่หน้า Robinson บางรัก ฉันจะเดินตรวจตลาดเป็นเจ้านาย เดินตรวจเหมือนเป็นเจ้านายเลยนะ เหมือนตอนที่อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นฉันจะเดินตรวจเป็นเจ้านายเลยนะ เหมือนเป็นเจ้าคนในคนน่ะ เดินตรวจแบบเป็นเจ้านาย เจ้านาย ฮะ แมงกุจิทอดแมงกุจิโอ้ยกลัว มึงนี่เปิดเปิดมาไม่ดีเลยเนี่ย ตุ๊ดแตกแล้วก็แมงกุจิต่อ เขาเรียกใครอ่ะ เขาเรียกเราเหรอ เฮ้ยหรือว่าเราจะเจอเนื้อคู่ เดี๋ยว ตลาดช่างมาละ เราเฮ้ยเราจะเจอเนื้อคู่หรือเปล่าหรือว่าเขาจะรอเรา มีกลิ่นปากเปล่า เฮ้ยหล่อเปล่าวะ หล่อหรือเปล่าวะ เฮ้ยหล่อหล่อหรือยัง หล่อหรือยัง ไม่ได้ เสื้อชงเสื้อเชิ้ตอะไรแต่งตัวดีหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเจอ พ่อ พ่อ father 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 มา ดูจากหน้า father น่าจะพร้อมฟาดหน้าเขียว เป็นเจ้านายต่อดีกว่า เดินเป็นเจ้านายตรวจตลาดต่อ เราคงไม่ได้รักกันสินะ ไม่เป็นไร เราคงไม่ได้รักกัน บ๊ายบาย พ่อ คนจะเกิดแต่จะโดนแจ้งเกิดซะก่อนโดนคุมกำเนิดพูดถึงพูดผิดเลยไปต่อเดินเป็นเจ้านายต่อ เสียดายเอาเป็นปลาย เอา เป็นปลายเอาอาหารฝรั่งหรือว่าเราจะมีฝรั่งฝรั่งเฮ้ยไม่แน่ นี่เดินเป็นเจ้านายนี่สามนาทีฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งตื่นเต้นเจอฝรั่ง ถ่ายรูปฝรั่งนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นได้เจอฝรั่ง ดูนี่นะ เราจะกระโดดขาเดียวนะ one two จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยเจ็บชิบหายเลย อุ้ยขากูแก่ แก่แล้ว แก่แล้วขาโอ้ยขาขา โอ้ยฝรั่ง ฝรั่ง ขาแก่แล้ว โอ้ย เจ็บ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 ขาเจ็บขา ไม่น่าซ่าเลย ขออีกดอกหนึ่ง วันทูฮุบ ขากูกูแก่กูแก่ละ ใช้ร่างไอ้เขียวให้คุ้มหน่อย ต้องหล่อไว้ก่อนวันนี้เป็นเจ้านายนะเว้ยเดินตรวจตลาด ยังเดินตรวจไม่ อ๋อยืนอ๋อยืนกันอย่างเงี้ยเหรอยืนอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ ชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ อ๋อยืนอย่างเงี้ยเหรอ Stand like this เดินตรวจตลาดก่อนเป็นเจ้านายไม่ใช่เหรอ อ๋อทุเรียน ไม่เอากลัวทุเรียนไม่เอาฉันกลัวทุเรียน นี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเดินตรวจตลาดต่อ เป็นเจ้านายต้องเดินตรวจตลาด เป็นเจ้านายโทษนะคะโอ้สาวน้อย น่ารักจัง ต้องมาเดินบ่อยๆแล้วเจอสาวๆ ความรัก มันความรักมันปักอกทิ่มเข้าตา เข้าตา ต้องเดินอ้าวแมคโดนัลล์นี่ ไปเยี่ยมเขาซะหน่อยไหมไม่ได้คุยกับเขานานแล้ว Hello Cloud How are you today ไว้ผม โอเค คนมันหล่อทำอะไรก็แจ้งเกิด คนมันจะเกิดฉุดไม่อยู่หรอกเนาะว่าแบบ we will we born a new born a new era of you my YouTube okay I say one thing to you you are so damn ugly โอ้ยขอบคุณ ต่อไปนะจ๊ะ อ้าวเดินตรวจตลาดต่อเป็นเจ้านาย เป็นเจ้านายเจ้าคนในคนเนี่ยเอาฝรั่ง ฝรั่ง เอาหรือวันนี้จะได้ฝรั่งเอา ฝรั่งสอนพูดภาษาอังกฤษซะหน่อยฮัลโหล สอนพูดภาษา อ๋อเอามากับผัวนี่ ไม่เป็นไรสอนพูดภาษาอังกฤษซะหน่อยฮัลโหล Hi we are stay at the market Hello Hi ไอ เอามากับผัวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนผัวเขากระทืบ โดน อ๋อเนี่ย meatball and Pepsi Pepsi and sausage Fish pickle fish นี่ต้องอย่างนี้ It's a barbecue. Yeah, that's right, barbecue, my friend. Barbecue. ครับครับครับผมครับผม Smell durian. 这是榴莲榴เป็นทุเรียนเป็นตลาดขอให้ขายดีๆครับ มีที่นั่งด้วย งานวัดหลงหลงกรุง ตื้นตันใจ เป็นเจ้านายตรวจ ไม่ได้สาระอะไรเลยก็เหอะ เราต้องเดินตรวจถึงก็นั่งที่นั่งด้วย ซุ้มโอเคเขียวดี เก้าอี้น้อยไปหน่อย เก้าอี้น้อยไปหน่อย อันนี้เป็นข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบว่าวกับไข่นกกระเทกระทานะครับ โอ้ยเข่ากูโอ้ยเข่ากูต้องไปยืนท่านั้น เป็น signature เราจะต้องยืนท่านั้น เดี๋ยวเรา มันจะมี signature หนึ่งที่เราต้องทำ one two one more one more นะ My leg I'm sorry เฮ้ยเจ็บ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 ชิบหาย ต้องเป็นเจ้านาย อ๋อมีซาลาเปาด้วยเหรอ เขาเรียกว่าซาลาเปา ภาษาจีนเรียกว่า เรียกว่าอะไรก็ช่างมันเถอะไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นไง นับว่าขายดิบขายดี เราจะต้องดูไปดูมุมนี้หน่อยว่าเขาขายดิบขายดีแค่ไหน เราเป็นเจ้านายอะเรา boss we are boss I'm a boss you know ขายดิบขายดีแค่ไหนนับว่าขายดิบขายดีนะอ้าวมีฝรั่งซื้อด้วยอ้าวฝรั่งฝรั่งซื้อทุเรียน ไม่จริงนะฝรั่งกินทุเรียนด้วย foreigner eat durian you know that เอาคนไทยเนี่ยเจ๋งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนมันเป็นเจ้านายเนาะก็ต้องเดินตรวจตรา เมื่อกี้เขายืนท่านี้ ลื่น อ้ายครับ ไม่เป็นไร เราเป็นเจ้านายอะเดินตรวจก็โอเคดี ไม่เป็นไร แล้วว่าขายดีขายดีนะขอให้ขายดีเทน้ำเทท่านะจ๊ะ ตลาดหน้า Robinson บางรัก เนี่ยเขาขาย sausage อะ เสียดายลดความอ้วนอยู่มากินกันได้นะน่าจะอร่อยกัน กันทั่วหน้า เสียดายเนอะเมื่อกี้ ฉันยืนตรงเนี้ย แทนที่จะได้เนื้อคู่ เนื้อคู่ผมลิขิตจากฟ้าพ่อดันพ่อดันห้ามเจอ father father ฟาดหน้าซะก่อน หน้าพ่อโคตรโหดเลยเหมือนพ่อมีปืนด้วยเห็นแล้วน่ากลัวกลัวพ่อเขาพ่อโคตรโหดเลยคุณพ่อตา คุณพ่อ <laughs> ปากดีอย่างเงี้ยน่าโดนกระทืบนะ <laughs> อ๋อ อ๋อแมงกุจิอุ้ยน่ากลัวอุ้ยไก่ทอดเขาเรียกว่า fried chicken เราเดินทางมาไกลมากแล้ว เดินทางมาไกลไปดีกว่าโทษนะสวัสดีจ้า น่ารักค่ะ โสดนะคะ ไม่เป็นไร ไหนดูฝั่งนี้สิขายดีไหม ขายดีขายดีนะครับผม เป็นเจ้าคนในคนก็อย่างเงี้ยเอามานั่งเดินตรวจ ใช่ได้มาเดินตรวจ เราเป็นเจ้านายเนาะ we are boss โอเค ทำอะไรกันเด็กๆ ไอ้พวกเด็กสมัยนี้ รีบกลับบ้านมาอ่านหนังสือจะได้เจริญเจริญไม่ต้องมาเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้ จะได้ทำงานที่มีคุณภาพเข้าใจไหม โอเคเนาะ Uh, the last thing I want to say is bye bye.